รอบเช้า แกะ เนี่ยท้องสาม นมลงแล้ว มีแบ่งปันนะครับ นมลงแล้วท้องสาม เป็นแกะซานต้าหูกิ้นหูเล็กอะ สายพันธุ์หูเล็กหูกิ้นเลี้ยงลูกดีสายพันธุ์เนี้ย นมลงแล้ว ตัวนี้ท้องสาว แบ่งปัน ตัวนี้เลือดสูงปี๊ดเกิดจากพ่อร้อย ท้องกับพ่อร้อย นมลงแล้วเหมือนกัน เนี่ยหูกินหูเล็ก ตอนเช้ามื้อเช้า แกะเรากินง่ายๆ กระถินเถาต้นไม้ ประมาณเนี้ย ตัวนี้แม่ลูกอ่อนท้องแรก อัปเปอร์ซานต้าโครงใหญ่มาก ตอนเช้าก็กินกระถิน บ่ายๆกินหญ้า กลางคืนกินฟางแห้ง กินแบบไม่ไม่กระดิกกันเลยอ่ะกินกันนิ่งเลย อยู่ใต้เรือนนู่นแหละกินปุ๊บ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 เนี่ย มุดเข้าใต้คอก แกะนี่กินสามเวลาครบ ดีเลย